รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่หลงใหลญี่ปุ่น สวัสดีครับกลับมาพบกับภาษาไทยของพายุ ปีนี้จะจบแล้วใช่ไหมครับทุกปีรู้สึกว่าปีนี้เวลาผ่านเร็วมากเร็วมากเร็วมาก ทุกปีเหมือนกันนะครับ ปีนี้ก็ผมก็เจอเรื่องหลายอย่างครับ สิ่งที่ดีใจที่สุดก็คือจำนวนผู้ติดตามช่องผมทะลุ50,000 คนแล้วครับ ว้าวขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนที่ติดตามช่องผมมานานครับ พยายามทำคอนเทนต์ที่ดีต่อเท่าที่จะทำได้นะครับ คิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายในปีนี้ วันนี้เราจะมารีวิววลีหรือสแลงไทยฮิตในปี 2564 บนโลกโซเชียลครับ คุณผู้ชมคนไทยอาจจะรู้อยู่แล้วว่าพายุชอบคำสแลงไทยใช่ไหมครับ เพราะว่าผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสแลงไทยเยอะแล้ว แล้วงานอดิเรกของผมก็คือ พอเล่น Twitter เรื่อยๆเจอศัพท์ที่ไม่เคยเห็น ก็รีบค้นหาความหมายใน Google นะครับ ครั้งนี้พอดีเจอข่าวน่าสนใจนะครับ หัวข้อก็คืออะไรนะ เปิด10วลีฮิตประจำปี 2564 บนโลกโซเชียลครับ น่าสนใจใช่ไหมครับสแลงไทยหรือวลีไทยเกิดขึ้นบ่อยและหายไปเร็วมากคนต่างชาตินะ ผมเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ ตามไม่ทันเลยนะครับจำไม่ทันเลยนะครับ ทุกๆวัน ต้องเรียงคำศัพท์ใหม่นะครับข่าวนี้อธิบายว่าครั้งนี้บริษัทชื่อไวไซทำการสำรวจวลีฮิตประจำในปี 2564 ทั้งหมด ทั้งหมดหรอ มากกว่า 150 คำนะครับ และทำการเก็บข้อมูลนะครับผ่านเครื่องมือหนึ่งตลอดทั้งปีนะครับ และจัดอันดับ 10 วลีที่มีจำนวนการพูดถึงและจำนวน engagement สูงที่สุดนะครับ วันนี้ผมจะ แนะนำ 5 คำจากพวกคำนั้นนะครับ ตั้งแต่อันดับถึงอันดับ 5 ถึงอันดับแรกนะครับ ถ้ามีคำอธิบายและที่มาด้วย ผมมาแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ อันดับ 5 คลั่งรัก คลั่งรัก ครับ คลั่งรักผมเคยได้ยินครับ แต่ว่าไม่เคยใช้และไม่ค่อยรู้ความหมายด้วยนะครับ แต่เดาจากตัวสะกดแล้วน่าจะแปลว่าชอบมากๆหลงใหลมากๆใช่ไหมครับ คราวนี้ก็อธิบายว่า อาการตกหลุมรักระดับมากที่สุด ระดับที่ใช้เสียง2เสียง3เสียง4นะครับ <laughs> เป็นแบบไหนครับ เสียง2เสียง3เสียง4อะครับ เสียง4อะ ถ้าเป็นผมน่ะ น่าจะพูดว่าคลั่งรัก คลั่งรัก เป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับแล้วแต่กลมใช่ไหมครับ ถ้าผมผิดนะก็บอกด้วยนะครับ <laughs> เขินมากเลยนะครับ คลั่งรัก แล้วอยากรู้ความคิดเห็นของคนอื่นด้วยเลยค้นหาในพันทิปด้วยครับหยิบบางคอมเมนต์ไว้อะ คนหนึ่งบอกว่า การรักหรือชอบใครสักคนมากๆคิดถึงแต่เขาแค่นึกถึงหน้าเขาก็เขินแล้วอมยิ้มอยู่คนเดียวทั้งวันเหมือน อะไรนะเหมือนมีผีเสื้อหลายๆตัวบินในท้องเลยนะครับ อ๋อชอบมากเลยชอบมากเกินไปนะครับเข้าใจ อีกคนหนึ่งบอกว่า ไม่มีสติยังคิด โดนหลอกใครเตือนไม่ฟังดีไม่ดีไปด่าคนเตือนอีกครับ หลงไหลจริงๆครับ <laughs> ชอบเกินไปนะครับ และคอมเมนต์นี้แรงมากเลยนะชอบมากเลยมีคนถามว่าอาการคลั่งรักเป็นยังไงหรอครับ แล้วมีคนตอบว่าบ้าบออยู่ข้างเดียวมาโนไปแรงมากเลยนะครับ ขนาดนั้นเลยเหรอครับสรุปแล้วคำว่าคลั่งรักแปลว่าหลงใหลมากจริงๆชอบมากจริงๆ ความชอบแรงกว่าแค่คำว่ารักชอบใช่ไหมครับเข้าใจแล้วนะครับถ้าผมผิดบอกด้วยนะครับคอมเมนต์ด้วยนะครับ อันดับ4เต้านะครับเต้าครับคำว่าเต้าผมไม่เคยได้ยินครับไม่เคยใช้ด้วยนะครับคราวนี้อธิบายว่าเต้าแปลมาจากคำว่าเจ้าเพื่อแสดงถึงความน่ารักน่าเอ็นดูนะครับแล้วบางครั้งลากเสียงโวแหวนด้วยนะครับเต้า เต้าประมาณนี้ใช่ไหมคนไทยชอบลากเสียง แล้วคราวนี้อธิบายอีกว่าชาวโซเชียลมักใช้คำนี้ร่วมกับคำอื่นด้วยนะครับเช่น ไอ้เต้าบ้าไอ้เต้าความรักไอ้เต้าลูกหมา ไม่เคยได้ยินนะ ไม่เคยเห็นด้วยอะครับ คนไทยใช้คำพวกคำนี้จริงหรือเปล่านะครับอยากรู้นะครับแล้วคราวนี้มาได้อธิบายความหมายและวิธีใช้ด้วยนะครับผมก็เลยค้นหาตัวอย่างในเว็บไซต์ด้วยนะครับ มีตัวอย่างที่ดีมากเลยนะครับ แนะนำให้นะครับ เมื่อเห็นหนุ่มหล่อเดินมา แล้วเราพูดกับเพื่อนว่า นั่งไง นั่งไงไอ้เต้าไอ้เต้า ประมาณนี้พูดจริงหรือเปล่านะแล้วอีกตัวอย่างนะครับเห็นรูป คนน่ารักบนโซเชียลแล้วไปคอมเมนต์ว่าไอ้เต้าบ้า หรือไอ้เต้าความรัก บางครั้งตอนเล่น Twitter เรื่อยๆบางทีเจอคอมเมนต์แบบนี้นะ ชอบคนไทยชอบลากเสียงใช่ไหมสรุปแล้วคำนี้ ใช้เรียกแทนคนที่รู้สึกพิเศษใช่ไหมครับ แต่ว่าคนญี่ปุ่นใช้ได้ไหม คนต่างชาติใช้คำว่าไอ้เต้าบ้า <laughs> แปลกหรือเปล่าครับ ถ้าแปลกไม่ใช้ดีกว่านะครับถ้ามีโอกาสนะก็ผมจะใช้นะครับ อันดับ3นอน นอน ครับผมรู้จักคำนี้นะครับเช่นเมื่อดูรูปหมาน่ารักมากเลยอ่ะคนไทยมาคอมเมนต์กันว่า นอนน่ารักประมาณนี้ใช่ไหมเห็นบ่อยจริงๆอันนี้นอนแปลงมาจากคำว่าน้องงงูใช่ไหมจริงๆแล้วคนญี่ปุ่นไม่ถนัดเสียงงงูนะ ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่ว่าที่ผมสงสัยตรงนี้ก็คือทำไมคนไทยชอบเปลี่ยนตัวสะกดสุดท้ายเช่นนะตอนนี้ น้อง น้องงงูนะกลายเป็นนอนนหนูอ่ะ รู้สึกยังไงอ่ะคนไทยรู้สึกว่าต่างกันหรอสำหรับผมนะนอนนหนูนะกับน้องงงูอ่ะไม่ค่อยต่างกันเลยอ่ะเสียงต่างกันแต่ว่าเครื่องหมายต่างกันหรือเปล่านะครับสำหรับคนญี่ปุ่นนะ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ในภาษาญี่ปุ่นมีหรือเปล่านะแบบนี้อ่ะ ตัวสะกดสุดท้ายเปลี่ยนเป็นคำเสียงอื่นนะ คาวาอิคาวาอิ ประมาณนี้หรือเปล่านะไม่ค่อยเห็นเลยนะในภาษาญี่ปุ่นนะ อันนี้พิเศษในภาษาไทยนะเฉพาะในภาษาไทย อันดับสอง สภาพ สภาพผมรู้จักคำว่าสภาพนะแต่ว่าไม่รู้จักคำว่าสภาพเป็นสแลงนะครับ เขานี่อธิบายว่าสภาพนะมาจากไลฟ์ของพศหรือพระมหาไพรวัน บงวานุโนขอโทษนะครับถ้าผมอ่านผิดนะครับอันนี้ยากนะ ท่านนี้ มียอดเข้าชมกว่า 200,000 คนคนดังมากนะ ดูจากรูปนี้แล้วว่าท่านนี้เป็นพระใช่ไหมครับ ท่านใช้คำว่าสภาพบ่อยโดยชาวเน็ตก็ตามใช้กันเยอะ ก็เข้าใจนะแต่ว่าแล้วความหมายล่ะความหมายเหมือนเดิมหรอครับ สภาพก็คือ สภาพ ความหมายเป็นสแลงเป็นแบบไหนหรือเปล่าครับผมไม่เคยดู ไลฟ์ของท่านนี้นะครับเลยไม่รู้จัก ความหมายนะครับถ้ามีใครอธิบายได้คอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์กันได้ไหมครับ อันนี้ search ในGoogle นะ ไม่เจอนะครับคำอธิบายหาไม่เจอนะครับ ช่วยด้วยนะครับ อันดับแรกอันดับหนึ่งนะ ปัง ปัง นะครับคำนี้ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะ แม้แต่ผมรู้จักและเคยใช้นะความหมายก็น่าจะเท่าที่ผมรู้จักนะ เลิศดีสุดยอดใช่ไหมคราวนี้ก็อธิบายว่าความหมายว่าแปลว่าเลิศอลังการ แล้วก็ดีนะก็เหมือนกับผมนะครับ แต่สิ่งที่งงที่สุดก็คือคำว่าปังมีเวอร์ชันอื่นใช่ไหมครับเช่นสุดปังปังปรีเยนะครับ ตกใจนะครับ ทำไม ส่วนสุปังก็พอเข้าใจได้บ้างนะแต่ว่าส่วนปังปุริเย่คำว่าปังกลายเป็นปังปุริเย่ได้ยังไงครับนึกว่าเป็นภาษาอื่นนะ แต่ว่าผมคิดว่านะแบบนี้แหละความสนุกของภาษาไทยยิ่งเรียนยิ่งงงภาษาไทยเกิดขึ้นบ่อยๆแล้วหายไปแล้วยังไม่รู้จบนะครับ อันนี้ความสนุกของภาษาไทยนะ เป็นไงบ้างครับทุกคน คุณผู้ชมคนไทยอาจจะรู้สึกว่าใช่ใช่อ่ะอันนี้ใช้บ่อยมากเลยประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับคนต่างชาติที่เรียนภาษาไทยนะลำบากและยากมากจริงๆนะครับตามไม่ทันเลยนะครับ แต่ว่าต้องสู้นะครับต้องสู้ต่อไป เล่น Twitter ทุกวันดีกว่านะครับ จริงๆแล้วอยากแนะนำภาคกลางครึ่งลำแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเวลารอบนี้ขอ skip ก่อนนะครับว่าแต่พออ่านข่าวนี้แล้วก็รู้สึกว่าภาษาไทยมีความลื่นไหลสูงมากใช่ไหมแล้วก็คนไทยมีความครีเอทีฟสูงมากเลยนะครับขอชื่นชมนะครับคนไทยสร้างแฮชแท็กหรือว่าวลีใหม่ๆให้กับเหตุการณ์หนึ่งบนโลกโซเชียลเก่งมากเลยนะถ้าไม่เล่น Twitter ตกเทรนด์แน่นอนเลยนะถ้าคุณผู้ชมในช่องผมนี้มีคนเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนนี้นะ ลองดู Twitter ญี่ปุ่นเลยนะครับเดี๋ยวจะรู้ความรู้สึกของผม ในฐานะคนต่างชาติที่เรียนภาษาไทยนะครับ โอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ